ผมก็คิดว่าแต่วีออสพี่วะ รถพี่รถพี่วะ เออ เรียบร้อยรถเขาทำไมเรา เออ เรียบร้อยรถเขาทำไมเรา ดูเวลาไปแล้วเลย
เขามาก็มาเขาปาดหน้าอันนี้แบบเสียงดังปุ๊กมันก็
ปาดหน้า
บอกอันนี้เรียกพี่วะเสียงดังปุ๊กมันก็หมุนลงทางเลย
คือว่าเห็นเห็นว่าเขามาแล้ว
มาแล้วมาเต็มเต็มเต็มหน้าแล้วมันมันเบรก
ตกใจแล้ว
ไม่ทันแล้วมันพอไปครึ่งลำนี่ไงครับครึ่งลำมันเบรกยึก เราหมุนเลย
คือคือเขาเบรก
เขาเบรก
แต่เรานี่ก็คิดว่าเขาไม่เบรกก็ไม่เป็น
เรา เออไม่เบรกก็ไม่เป็นไรแล้วเขาก็จะไปเลยไง
ตัวเขาแซงไปแล้วเขาจะไปอย่างเงี้ย
ไปเลยแต่นี้ว่าเขาเบรกหน่อยนึงครับ มันก็เลยดังปุ๊กพอดังปุ๊กก็หมุนถลบลงแล้วก็
แต่ว่า
บินเลยครับ
ตอนนั้นมีรถอะไรวิ่งสวนเรา
ไม่มีรถสวนข้างหน้าก็ไม่มี รถโล่งเพราะว่าฝนหยุดตกใหม่ๆรถมันโล่งหมดเลย แต่คันหลังก็เห็นคันหลังมาตามมาอยู่
แล้วทีนี้
มองก็เก่งแต่ เราก็ไม่สนใจเราขับช้าด้วยไง
แล้ว เข้าไปเลย
เข้าไปเลยครับ แล้วเราก็หมุนลงไปอยู่ในในน้ำเลย
ตอนนั้นมันคว่ำยังไงลักษณะ
หงายท้อง
หงายท้อง
หงายท้องก็นี่ว่า มีเด็กอยู่ข้างในก็เลยทุบกระจก เพราะเรา มีสติอยู่
อ๋อ
ยังดีมีสติ
จมน้ำไปครึ่งคัน
ครึ่งคันจมน้ำไปครึ่งคัน ก็ทุบกระจกข้างหลังมาข้างหลังก็ดึงตัวเล็กออกมาก่อนแล้วมาดู คนใหญ่คนใหญ่ก็ติดหัวเข่า ไปหาไม้งงไม้งัดเพราะข้างหลังหลังคายุบลงนะครับ มันหงายท้องชี้ฟ้า ต้นโซนหน้ามันทับหัวเข่านิดนึง
ยังไง
ศัตรูก็ไม่เคยมีนะครับ แต่ไม่ ไม่เข้าใจ
คันนี้ก็ไม่เคยเห็น
ไม่ไม่เคยเห็นครับ
แต่คือแน่ๆเขาจงใจเบรก
จงใจเลยครับ
ดูเป็นแก๊งตบทรัพย์ไหมมองแล้ว
ก็คิดว่าโอ้ถ้าแก๊งตบทรัพย์ทำไมมันบีบอย่างนั้นทำไมไม่ทำฉากๆนี่มัน นี่มันมันผิดจังหวะมันเลยเราก็ไม่เข้าสาเหตุสาเหตุเพราะโดนปุ๊บมันหมุนเลยครับเลี้ยงน้ำปุ๊บก็หมุน
แต่ที่เนี่ยมันตั้งใจแหละ
ตั้งใจแหละแน่นอนเพราะคนกับ
คงตั้งใจเนาะ
คนตั้งใจกับคนไม่ระวังมันก็คนละอย่างกันนะครับ
ชาวบ้านมากด้วยยิ่ง
เดือดร้อนชาวบ้านด้วยชาวบ้านเมื่อเกิดถ้าเกิดมีชาวบ้านชาวเมืองอยู่ข้างข้าง ก็จะโดนไปด้วยอะไรไปด้วยอย่างนี้บางทีถ้าพวกเป็นแก๊งตบทรัพย์ก็จะเตือนภัยก็ให้ดูไปให้ทุกคนระวังขับรถให้ตำรวจตรวจตาดูด้วยว่าเออ จะได้ไปดูกล้องดูอะไรว่าพวกนี้เป็นเคยก่อเหตุอะไรตรงไหนมาบ้างไหมจะจะตรวจตาให้ เขาระวังกัน